มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่ เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งดี วันนี้เรามีธรรมะ เรามาพบพระศึกษาชีวี ชีวิตเราจะได้เปรมปรี ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา ธรรมจารีสุขังเสติอัสมิงโลเกปรัมหิจะ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ธัมโมหเวรัคติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน เช้าวันนี้อากาศก็กลับมาเย็นอีกครั้งหนึ่ง อีกวาระหนึ่ง 12 องศานะเช้าวันนี้ 12 องศาเย็นเฉียบเลย หลวงตาต้องใส่อังสะห่มผ้าหลายชั้น ป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะในหน้าหนาวนี่มีคนเสียชีวิตหลายกรณีด้วยกัน หนาวตายก็มี หนาวตายคือมันหนาวมากขาดไม่ได้ห่มเสื้อผ้า ไม่ได้ห่มผ้าห่มหลายผืนก็นอนจนแข็งตาย นะ อีกประเภทหนึ่งก็กินเหล้า ดื่มเหล้ามากแก้หนาวอยากให้ร่างกายอบอุ่นกินมากๆก็ตายนะ บางรายก็ อาบน้ำเย็นๆเนี่ยราดศีรษะตัวเองปวดศีรษะจี๊ดเลยปวดหัวจี๊ดเลย เส้นเลือดในสมองแตกตายนี่ก็มีก็หลายกรณีเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวัง อย่าทำอะไรโดยขาดสติขาดปัญญาอย่าผลีผลาม ทำไปด้วยความระมัดระวังมีสติ รู้ทันรู้เท่ารู้เท่ารู้ทันรู้กันรู้แก้ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยเราก็จะปลอดภัย รักษาเนื้อรักษาตัวเองให้ดี อย่าทำอะไรด้วยความประมาทพลาดพลั้ง ชีวิตของแต่ละคนที่จะเกิดมา และก็รักษารอดปลอดภัยมาถึงวันนี้ได้ไม่ใช่ธรรมดา ต้องผ่านเหตุการณ์ ต่างๆมามากมายเยอะแยะนะรักษาต่อไปอีก ประคับประคองต่อไปอีก เพื่อจะได้ใช้ชีวิตนี้ในการสร้างบุญสร้างกุศล ทำประโยชน์ให้กับสังคมต่อไป ช่วงนี้เทศกาลวันตรุษจีน ก็ปีใหม่นั่นแหละ ปีใหม่จีน หลวงตาไปบิณฑบาตโยมก็ ถวายขนมเข่งนะถวายขนมเปี๊ยะนะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้บรรพชน ชาวจีนนี่น่าชื่นชมที่ เขามีความกตัญญูกตเวทีต่อบรรพชนต่อบรรพบุรุษ ไม่เฉพาะชาวจีนเท่านั้นนะชาวยวนนะชาวยวน ชาวไทยเชื้อสายยวนเขาก็นับถือ เทศกาลตรุษจีนเช่นเดียวกัน เทศกาลตรุษจีนก็จะมี3วันในเมืองไทยเรา วันจ่ายวันไหว้แล้วก็วันเที่ยว3วัน วันจ่ายก็ไปจับจ่ายซื้อข้าวซื้อของเตรียม มาเพื่อที่จะมาไหว้บรรพบุรุษระลึกถึงคุณงามความดีของบรรพบุรุษนะ พอวันไหว้ก็จะจัดอาหารหวานข้าวขนมนมเนย ผลไม้รากไม้นะพาลูกพาหลานมาไหว้เทพเจ้านะไหว้เทพเจ้าระลึกถึงเทพเจ้าต่างๆที่ตัวเองนับถือ นะเทพเจ้ากวนอูเทพเจ้ากวนอิมนะ คือ ตามประเพณีของชาวจีนเขาก็จะระลึกถึงเทวาอารักษ์ที่ปกปักรักษา นะระลึกถึงด้วยความกตัญญูกตเวทีเพราะว่าเทพเจ้าเหล่านั้นท่านก็ทำคุณงามความดีนะ ตามลัทธิของขงจื้อเล่าจื้อหรือแม้กระทั่งลัทธิศาสนามหายานพุทธศาสนามหายาน ก็จะให้ระลึกนึกถึงคุณงามความดีของเทพเจ้า เรียกว่าเจริญเทวตานุสติระลึกถึงคุณงามความดีของเทพยดาทั้งหลาย และก็ระลึกถึงคุณงามความดีของบรรพบุรุษนะไปไหว้ บรรพบุรุษที่ ฝังไว้ตามที่ต่างๆไปกราบไปไหว้ระลึกถึงคุณงามความดีบอกลูกบอกหลานว่านี่นะที่พ่อแม่ เจริญเติบโตมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาได้เนี่ยเพราะปู่ย่าตายายทั้งหลายนี่แหละเป็นหลักเป็นฐานสร้างหลักฐานให้เรามีความเจริญเติบโตมีความเจริญอย่างมั่นคงให้พวกเรามีความกตัญญูกตเวทีต่อท่านนะก็ทำให้เกิดความรักในครอบครัวนะเกิดความสมัครสมานสามัคคีในครอบครัว ญาติพี่น้องได้มาพบปะเจอกัน คุณพ่อคุณแม่ อาม่าอากงอาอะไรต่างๆก็ได้มอบของขวัญเขาเรียกว่าแจกอังเปานะแจกอังเปาให้กับลูกกับหลานลูกหลานก็ชื่นอกชื่นใจนะเรียกว่าเป็นประเพณีสำคัญนะหลวงตาว่าตรุษจีน คนไทยเราก็พลอย ได้รับอานิสงส์ไปด้วยคนไทยเชื้อสายไทยนะ ก็ได้พลอยอานิสงส์ไปด้วยที่เป็น ลูกจ้างทำงานในร้านค้าของคนจีนในบริษัทของคนจีนเขาก็หยุดงานให้ นะให้ไปเที่ยวนะแล้วก็ให้โบนัสอะไรต่างๆนี่ก็เรียกว่าได้ประโยชน์ไปกินไปเที่ยวกันนะเศรษฐกิจก็เฟื่องฟู นะเศรษฐกิจเฟื่องฟูมากในเทศกาลตรุษจีน นะยกเว้นว่าปีไหนที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดีก็ข้าวของแพงก็จะเป็นอีกเรื่องนึงแต่ตรุษจีนเนี่ยมันดีนะ ในส่วนของพุทธศาสนาเราท่านพระพุทธเจ้าท่านก็สอนให้ระลึกถึงว่าชีวิตของเรานี่ เรียกว่าหมุนเวียนมาถึงวันตรุษจีนได้นี่ เพราะเรามีบุญมีกุศลนะมีบุญมีกุศลหนุนส่งมาถึงทุกวันนี้ได้ เราก็ควรจะมองไปว่าที่ผ่านมาเรามีข้อผิดพลาดอะไร นะมีข้อผิดพลาด 1 2 3 4 5 เราจะต้องปรับปรุงแก้ไขให้ดียิ่งขึ้น จะได้ไม่ผิดพลาดอีกดำเนินชีวิตต่อไปก็จะได้ดำเนินชีวิตด้วยความประมาทอย่าอยู่บนเส้นสายแห่งความประมาทจะต้องประพฤติ ศีลธรรมเป็นหลักใหญ่เลย เพราะว่าศีลธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่จะช่วยประคับประคองชีวิตของเราให้รอดปลอดภัยให้เดินไปอย่างมั่นคง มีศีลธรรมนำชีวิตให้เรืองรุ่ง มีศีลธรรมสิ่งที่มุ่งย่อมได้สมมีศีลธรรมนำให้สบายอารมณ์มีศีลธรรมคนนิยมทั่วแผ่นดินศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศโลกธาตุจะลุกเป็นไฟ ประเพณีตรุษจีนจึงเป็นประเพณีที่ดีที่สำคัญก็อาจจะมีบางคนบางท่านอาจจะตำหนิติเตียนว่าโอ้ยไปทำอะไรประเพณีอย่างนั้น เก่าแก่คร่ำครึไดโนเสาร์เต่าล้านปีไม่มีประโยชน์ ไปไหว้เจ้าอยากจะกินอาหาร หัวหมูละสิอยากจะกินเหล้าเมายาละสินั่นคือคนสุดโต่งนะคนสุดโต่งแล้วก็อย่าไปถือสาหาความ ไปถือสาหาความอย่าไปฟังอย่าไปดูบ่อยๆทำให้จิตใจเราตกจิตใจเราเสียประเพณีสิแปลว่าสิ่งที่สืบเนื่องมาถ้ามันไม่ดีไม่งามไม่เกิดประโยชน์นะบรรพบุรุษของเราก็คงจะไม่สืบต่อมาเรื่อยๆนะเพราะว่าที่ทำอะไรต่างๆขึ้นมาในที่เป็นประเพณีสืบเชื้อสายกันมายาวนานเนี่ยก็เพราะว่ามันดีมันเกิดประโยชน์มันทำให้เกิดความรักความสมัครสมานสามัคคีแล้วก็มันก็มีการสอนไปในตัวด้วยเนี่ยประเพณีมันทำให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะหลวงตาว่านะมันทำให้คนเราเนี่ยมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมีระเบียบวินัยถ้าเราไม่มีประเพณีอะไรเลยต่างๆเนี่ยความ รักความกลมเกลียวกันมันก็จะไม่เกิดขึ้นในสังคมมันเหมือนเส้นใยเนี่ยมันเหมือนเส้นด้ายเหมือนเส้นด้ายที่ร้อยรัด ถ้าจะเปรียบคนเราเหมือนดอกไม้ ที่อยู่ต่างกอต่างกอต่างต้น ต่างเหล่าต่างสีอาศัยเส้นด้ายมาร้อยมัดรวมกันมันก็เป็นพวงมาลัยที่สวยงามเป็นดอกไม้ที่มีสวยงาม ชั้นใดก็ดีประเพณีก็เหมือนเส้นด้ายที่จะมาร้อยรัดคนนะจากครอบครัวหลายๆครอบครัวจากหลายๆหมู่หลายๆเรามาอยู่รวมกันจึงเกิดเป็นสังคมเกิดเป็นประเทศชาติเกิดเป็นกลุ่มเป็นก้อนขึ้นมาทำให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีสิ่งดีก็มีนะสิ่งดีส่วนมากก็จะเป็นสิ่งดีมีประโยชน์นั่นแหละทำให้เราทั้งหลายมีความรักสมัครสมานสามัคคีกันได้ทำสิ่งที่ดีที่มีประโยชน์ต่อกันถ้าไม่มีประเพณีไว้เป็นเครื่องสืบสายสืบสานกันไว้นี่ เราก็จะต่างคนต่างอยู่ละนะต่างคนต่างอยู่ไม่มีประเพณีไม่มีเชื้อชาติไม่มีศาสนาความรักความภาคภูมิใจก็จะไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นประเพณีตรุษจีนเนี่ยจึงเป็นประเพณีที่สำคัญทำให้เรามีความรักมีความสมัครสมานสามัคคีต่อบรรพบุรุษของเราต่อประเทศชาติของเราขอให้เราร่วมกันสืบสานรักษาต่อยอดให้มั่นคงดำรงอยู่ตราบนานเท่านานเหมือนพระบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงเป็นแบบเป็นอย่างที่ดีธรรมะสวัสดีเจริญพร